สวัสดีครับวันนี้ก็มาส่งรถให้ลูกค้าใช้งานนะครับเป็นรถเช่านะครับ อ๋อเป็นรถมือสองปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ ก็เช่าต่อเนื่องนะครับผม ตัวนี้เป็นรถสเปคนะฮะแกนเดียว สองจุดห้า ตันนะครับเสาสูงที่ สี่ เมตรนะครับ งาสไลด์ซ้ายขวานะครับใช้ได้สองระบบก็คือแก๊ส แอล พี จี กับน้ำมันเบนซินนะครับแต่ลูกค้าที่นี่ส่วนมากจะเน้นใช้แก๊สนะครับเพราะมันประหยัดนะครับแก๊สถังหนึ่ง สิบห้ากิโล ยี่สิบแปด ลิตรนะฮะก็ใช้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับต่อเนื่องนะ นี่ฮะ ก็สเปคนี้เลยนะครับใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับก็ถ้าสนใจรถยกโฟล์คลิฟต์ก็สามารถติดต่อได้ที่เซลล์ธีรพัฒน์นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม แปด เจ็ด สี่ ห้า หกนะครับยินดีเข้าไปดูหน้างานของลูกค้าเพื่อเลือกรถหรือเครื่องจักรที่เหมาะสมให้กับลูกค้านะครับ นะ สวัสดีครับ